สรุปก่อนลงทุนหุ้นกู้อนันดาครั้งที่ 1 ปี 2566 นะครับ จ่ายดอกเบี้ยสูงถึง 5.8% ต่อปีนะครับ และที่สำคัญครับจ่ายดอกเบี้ยในทุกๆ 3 เดือนเลยนะครับ และตอนนี้นะครับได้รับอันดับ credit rating อยู่ที่ Triple B ลบนะครับ และจะทำการเสนอขายให้กับนักลงทุนทั่วไปนะครับในวันที่ 7 ถึง 9 มีนาคม 2566 นี้นะครับ สรุปแล้วนะครับหุ้นกู้อนันดาตัวนี้มีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ควรต้องรู้ก่อนที่เราจะไปลงทุนบ้าง เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ทุกคนฟังในคลิปวิดีโอนี้ครับ ก่อนจะเข้าไปฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ความรู้ การเงินการลงทุนแล้วก็อสังหาริมทรัพย์ที่จะมีออกมาอีกทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ผมวินอิทธิศักดิ์นะครับ ช่วงสรุปก่อนลงทุนนะครับ ผมจะนำเอา Product ทางการเงิน การลงทุนที่น่าสนใจนะครับ มาสรุปนะครับ รวมถึงเล่าให้ทุกคนฟังกันแบบเข้าใจง่าย ๆ รวมถึงบอกเรื่องความเสี่ยงด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมมีหุ้นกู้ของบริษัทอนันดา Development นะครับ ซึ่งเปิดขายครั้งที่ 1 ของปี 2566 นี้เลยนะครับ จะเปิดขายช่วงวันที่ 7-9 มีนาคมที่กำลังจะถึงนี้แหละนะครับ ซึ่งผมว่าอัตราดอกเบี้ยของเขาเนี่ยน่าสนใจครับ และที่สำคัญครับยังเป็นหุ้นกู้ที่อยู่ในกลุ่ม investment grade นะครับ หรือกลุ่มที่ยังพอจะสามารถลงทุนได้อยู่นะ ดังนั้นวันนี้ครับผมจะมาสรุปข้อมูลของหุ้นกู้อนันดานะครับครั้งที่ 1 ปี 2566 นะฮะที่กำลังจะออกขายให้ทุกคนฟังกันก่อนที่ทุกคนจะไปลงทุนกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องขออธิบายนะครับคำว่าหุ้นกู้การลงทุนหุ้นกู้ให้สำหรับมือใหม่ครับที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกฟังก่อนนะครับเพราะว่ามันสำคัญมากๆนะบางคนเข้าใจว่าเฮ้ยเห็นว่าหุ้นกู้ตัวนี้ให้ผลตอบแทนเป็นเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเท่านี้เข้าใจผิดครับนึกว่ามันเป็นการฝากเงินนะครับฟังตรงนี้เลยนะครับว่าการซื้อหุ้นกู้ การลงทุนในหุ้นกู้ไม่ใช่การฝากเงินนะครับเป็นหนึ่งในรูปแบบการลงทุน ดังนั้นเดี๋ยวต้องมาทำความเข้าใจคอนเซ็ปต์กันก่อนครับว่าหุ้นกู้คืออะไรนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครเข้าใจแล้วสามารถเข้าไปฟังรายละเอียดของบริษัทได้เลยนะครับหุ้นกู้นะครับเป็นตราสารหนี้รูปแบบหนึ่งครับที่ออกขายโดยเอกชนนะครับโดยนักลงทุนก็คือพวกเราทุกคนเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราซื้อหรือว่าลงทุนหุ้นกู้เนี่ยเราจะมีสถานะเป็นเจ้าหนี้นะครับส่วนบริษัทที่ออกขายหุ้นกู้เขาจะมีสถานะเป็นลูกหนี้นะครับโดยเจ้าหนี้หรือว่านักลงทุนอย่างเราเนี่ยนะครับจะได้ผลตอบแทนในรูปแบบดอกเบี้ยกลับมาอย่างสม่ำเสมอนะครับตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ของหุ้นกู้นะครับและเมื่อครบอายุหุ้นกู้ที่กำหนดไว้นะครับเราก็จะได้รับเงินต้นคืนอย่างครบถ้วนนะครับอันนี้เป็นคอนเซปต์การลงทุนหุ้นกู้นะครับดังนั้นอธิบายง่ายๆครับการลงทุนหุ้นกู้เหมือนกับว่าเราเนี่ยเอาเงินให้บริษัทยืมไปครับพอบริษัทได้เงินไปปุ๊บนะครับเขาก็เอาเงินที่ได้จากเราเนี่ยไปทำธุรกิจเอาไปหมุนเวียนอะไรในกิจการของเขาครับซึ่งแน่นอนการยืมเงินคนยืมมีหน้าที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยกลับมาให้กับเราที่เป็นนักลงทุนนะครับ ซึ่งการซื้อหุ้นกู้หรือว่าตราสารหนี้ต่างๆเนี่ยมันจะมีกำหนดอายุหรือว่าระยะเวลาการกู้ยืมบอกไว้ครับเช่นบางตัวบอกว่าปีหนึ่ง2ปี3ปี4ปีว่ากันไปนะครับและเมื่อครบอายุหุ้นกู้นั้นๆแล้วนะครับลูกหนี้นะครับที่ยืมเงินเราไปจะต้องคืนเงินต้นทั้งหมดกลับมาให้เรารวมถึงดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายก็ต้องจ่ายตามสัญญาด้วยนะครับนี่แหละครับเป็นคอนเซปต์การลงทุนในหุ้นกู้นะฮะดังนั้นให้เข้าใจตรงกันนะครับว่าถ้าเราไปลงทุนไปซื้อหุ้นกู้เนี่ยเราไม่ได้ฝากเงินนะครับมันไม่ได้ไม่มีความเสี่ยงนะมันเป็นหนึ่งในรูปแบบการลงทุนครับซึ่งแน่นอนครับพอเราบอกว่าการซื้อหุ้นกู้เนี่ยเป็นหนึ่งในรูปแบบการลงทุนที่มีความเสี่ยงดังนั้นคำถามต่อมาครับก็คืออ้าวแล้วความเสี่ยงในการลงทุนหุ้นกู้มันคืออะไรใช่ไหมครับความเสี่ยงในการลงทุนหุ้นกู้นั่นก็คือลูกหนี้ที่ยืมเงินเราไปเนี่ยครับอาจจะผิดนัดชำระหรือว่าไม่คืนเงินที่ยืมไปได้ใช่ไหมครับซึ่งระดับความเสี่ยงในการลงทุนหุ้นกู้เนี่ยมันจะมีคำศัพท์หนึ่งครับที่เราสามารถใช้วัดหรือว่าประเมินได้ครับคำคำนั้นเรียกว่า credit rating ครับ credit rating ครับเป็นการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของตราสารหนี้หรือว่าหุ้นกู้นั่นแหละนะครับที่ใช้แสดงระดับความสามารถในการชำระหนี้นะครับโดยประเมินจากความน่าเชื่อถือของผู้ออกตราสารหนี้นะครับในประเทศไทยนะครับจะมีคนที่จัดอันดับอยู่ 2 ที่นะครับคือบริษัท Tris Rating จำกัดนะครับแล้วก็บริษัท Fitch Rating จำกัดนะฮะโดยอันดับความน่าเชื่อถือนะครับจะเริ่มตั้งแต่ Triple A ไปจนถึง D Dog D Dog นี่คือล่างสุดแล้วนะครับคือความน่าเชื่อถือต่ำสุดเลยซึ่งอธิบายง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่าอยู่ในระดับบนสุดนะครับคือบริษัทมีความน่าเชื่อถือสูงมากๆเลยนะครับไล่ลงมาเรื่อยๆก็ความน่าเชื่อถือจะลดลงมาเรื่อยๆครับมาสุดท้ายคือ D Dog D Dog นี่ก็คือแบบโอ้โหแทบจะน่าเชื่อถือแบบไม่มีเลยอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะแบ่งกลุ่มนะครับของ Credit Rating เอาแบบง่ายๆนะครับเป็น range เนี่ยมันจะแบ่งได้ 2 กลุ่มครับกลุ่มแรกครับคือกลุ่มที่เรียกว่า investment grade ครับก็จะเป็นระดับตั้งแต่บนสุดครับ Triple A ไล่ลงมาจนถึง Triple B ลบนะครับกลุ่มนี้เรียกว่า investment grade ครับเป็นเกรดที่มีความน่าเชื่อถือสูงยังสามารถลงทุนได้โดยปลอดภัยประมาณนี้นะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งครับก็จะตั้งแต่ Double B บวกนะครับไล่ลงมาจนถึง D dog นะครับกลุ่มนี้จะเรียกว่า speculative grade นะครับคืออยากบอกทุกคนอย่างนี้นะครับว่าไอ้ credit rating เนี่ยนอกจากจะบอกความน่าเชื่อถือความเสี่ยงแล้วเนี่ยมันยังบอกผลตอบแทนได้ด้วยนะครับนั่นหมายความว่าหุ้นกู้บริษัทไหนที่มีเครดิตต่ำๆครับเช่นเครดิตอยู่ในกลุ่ม speculative grade Double B บวกถึง D dog อย่างเงี้ยเขาก็จะให้ผลตอบแทนที่สูงกว่า investment grade แน่นอนครับแต่แน่แหละครับมันก็จะมาพร้อมกับความเสี่ยงที่เราอาจจะไม่ได้รับเงินต้นคืนได้ถ้าเกิดว่ามันครบกำหนดอายุสัญญาแล้วนะครับดังนั้นมันก็ต้องเวทความเสี่ยงให้ดีนะฮะแต่ส่วนตัวนะครับส่วนตัวที่ลงทุนเองด้วยแล้วก็แนะนำทุกคนนะครับว่าก่อนที่จะลงทุนเนี่ยผมแนะนำว่าให้พวกเราไปลงทุนหุ้นกู้ในกลุ่มที่อยู่ใน investment grade เท่านั้นครับพูดง่ายๆครับถ้ากลุ่มไหนที่มี rating double B บวกลงมาถึง D dog เนี่ยผมไม่แนะนำให้ลงทุนนะแม้ว่าผลตอบแทนจะสูงกว่าก็ตามนะครับทีนี้ทุกคนก็น่าจะเข้าใจคอนเซปต์การลงทุนหุ้นกู้กันแล้วนะครับถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้เข้าใจ พิมพ์คำว่าเข้าใจมาบอกผมหน่อยนะครับหรือว่าถ้ามีคำถามสงสัยตรงไหน สามารถพิมพ์คอมเมนต์คำถามมาข้างล่างวิดีโอนี้ได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปกันต่อนะครับผมพูดทุกครั้งนะครับว่าเวลาเราลงทุนหุ้นกู้เนี่ยไม่ใช่แค่เราดูแต่ผลตอบแทน ดูแค่ชื่อหุ้นกู้แล้วเราก็ไปลงทุนเลย แบบนั้นยังไม่พอนะ ผมว่านะครับสิ่งที่ควรทำคือเราต้องรู้จักบริษัทที่เราไปซื้อหุ้นกู้ด้วยนะครับว่าเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไร เขามีโมเดลรายได้เป็นอย่างไรนะครับรวมไปถึงเขาเอาเงินที่ยืมเราไปเนี่ยไปใช้ในวัตถุประสงค์อะไรเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ดังนั้นนะครับก่อนที่จะไปดูรายละเอียดหุ้นกู้เนี่ยผมอยากจะแนะนำบริษัทอนันดา Development นะครับให้ทุกคนฟังกันสักนิดนึงก่อนนะครับบริษัทอนันดา Development จำกัดมหาชนนะครับเป็นบริษัทที่ดำเนินธุรกิจในด้านการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในประเทศนะครับทั้งเป็นโครงการคอนโดมิเนียมนะครับโครงการบ้านจัดสรรแล้วก็ทาวน์เฮาส์ทั้งในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะครับซึ่งตัวโครงการเนี่ยนะครับมีแบรนด์ที่หลากหลายมากนะครับแล้วก็มีจุดเด่นที่หลากหลายมาก เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าในทุกๆ sector นะครับและข้อมูลตรงนี้สำคัญนะครับตั้งแต่ปี 2556 นะครับบริษัทเนี่ยเคยออกหุ้นกู้มาแล้วทั้งหมด 40 ชุดนะครับและที่สำคัญบริษัทอนันดา Development นะครับมีประวัติการชำระหนี้ที่ดีมาตลอดนะครับไม่เคยมีการผิดนัดชำระนะฮะคืออยากจะบอกงี้ครับว่าการทำธุรกิจเนี่ยวิธีการระดมทุนหรือว่าการหาแหล่งเงินทุนเนี่ยนะครับสามารถทำได้ 2 วิธีครับคือ 1 ไปกู้แบงค์ครับก็เหมือนกับเราๆเนี่ยแหละครับอยากได้เงินเราก็ไปกู้แบงค์แต่อีกวิธีครับที่บริษัทมหาชนส่วนมากเขาชอบใช้กันคือการออกหุ้นกู้แบบนี้แหละนะครับก็คือยืมเงินจากนักลงทุนมาหมุนเวียนทำธุรกิจนะครับพอครบกำหนดก็คืนไป ดังนั้นเป็นข้อมูลที่ให้รู้กันไว้นะครับว่าใน 40 ชุดของหุ้นกู้อนันดาที่เคยออกมานี่นะครับตั้งแต่ปี 2556 เขาไม่เคยมีประวัติการผิดนัดชำระเลยนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวจะพาไปดูวัตถุประสงค์ในการออกหุ้นกู้นะครับสำหรับหุ้นกู้ตัวที่ 1 ปี 2566 นี้นะครับวัตถุประสงค์ของเขาครับเขาออกมาเพื่อใช้ทดแทนกระแสเงินสดนะครับที่เขาใช้ไปในการไถ่ถอนหุ้นกู้ที่มีลักษณะคล้ายทุนนะครับที่ไถ่ถอนไปในช่วงเดือนมกราปี 66 นี้นะครับและเพื่อชำระคืนหุ้นกู้ที่จะครบกำหนดในปี 2566 นะครับตรงไปตรงมาครับพูดง่ายๆคือวัตถุประสงค์ในการออกขายหุ้นกู้ชุดนี้คือเอาเงินไปจ่ายหุ้นกู้ที่ครบกำหนดในช่วงเดือนมกรานะครับแล้วก็ที่กำลังจะครบกำหนดในช่วงต่อจากนี้ในปี 2566 นะครับดังนั้นนะครับเรารู้จักบริษัทแล้วก็รู้วัตถุประสงค์ในการออกขายหุ้นกู้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูหุ้นกู้อนันดานะครับครั้งที่ 1 ปี 2566 นะครับที่กำลังจะออกขายในช่วงเดือนมีนาคมนี้กันก่อนนะครับว่ามีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างนะครับเริ่มต้นจาก credit rating ก่อนนะครับหุ้นกู้แล้วก็บริษัทนะครับได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือจากบริษัท Tris Rating ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้จัดอันดับนะครับเมื่อวันที่ 27 มกราคมปี 2566 หมาดๆเลยนะครับและได้ระดับนะครับเรตติ้งอยู่ที่ Triple B ลบนะครับและมีแนวโน้มเป็นคงที่ stable นะครับซึ่งเป็นหุ้นกู้ที่อยู่ในเครดิตอยู่ในกลุ่ม investment grade นะครับก็อย่างที่บอกไปครับว่า investment grade เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ Triple A ไล่ลงมาจนถึง Triple B ลบนะครับ ดังนั้นหุ้นกู้อนันดาตัวนี้ยังอยู่ในกลุ่ม Investment Grade อยู่นะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่สำคัญที่สุดกันครับ นั่นก็คือดอกเบี้ยนะครับ ต้องบอกว่าหุ้นกู้ชุดนี้นะครับออกมา 2 รุ่นด้วยกันนะครับ รุ่นแรกนะครับจะเป็นอายุ 1 ปี 10 เดือน 5 วันนะครับ เป็นเลขมงคลหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ซึ่งชุดแรกนะครับรุ่น 1 ปี 10 เดือน 5 วันเนี่ยจะจ่ายดอกเบี้ยอยู่ที่ 4.6% ต่อปีนะครับ ส่วนรุ่นที่ 2 ครับจะอายุ 2 ปี 10 เดือน 5 วันนะครับ อัตราดอกเบี้ย 5.8% ต่อปีนะครับ ซึ่งย้ำตรงนี้นะครับว่าดอกเบี้ยเนี่ยจะจ่ายทุกๆ 3 เดือนนะครับ ไม่ได้จ่ายปีละครั้งนะ หมายความว่า 1 ปีจ่ายทั้งหมด 4 ครั้งด้วยกันนะครับ ซึ่งผมต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าดอกเบี้ยที่เราได้รับจากหุ้นกู้เนี่ยนะครับจะต้องโดนหักภาษีอีก 15% นะครับถึงจะเป็นเงินสุทธิที่เข้ามาในบัญชีธนาคารเรานะครับซึ่งหุ้นกู้ชุดแรกนะครับชุด 1 ปี 10 เดือน 5 วันเนี่ยจะครบกำหนดไถ่ถอนวันที่ 15 มกราคมปี 2568 ครับและหุ้นกู้ 2 ปี 10 เดือน 5 วันเนี่ยครับจะครบกำหนดไถ่ถอนวันที่ 15 มกราคม ปี 2569 นะครับซึ่งถ้าเราดูจากดอกเบี้ยจะเห็นว่านะครับสำหรับหุ้นกู้ที่อยู่ในกลุ่ม Investment Grade นะครับและระยะเวลาในการซื้อถือครองไม่นานแบบนี้เนี่ยผมว่าดอกเบี้ยที่เขาให้มาในหุ้นกู้ชุดนี้ถือว่าน่าสนใจประมาณหนึ่งเลยนะครับ คำถามต่อมาครับว่าใครนะฮะสามารถลงทุนได้บ้างนะครับก็หุ้นกู้ชุดนี้นะครับจะเสนอขายต่อประชาชนทั่วไปนะครับรวมถึงนักลงทุนสถาบันด้วยนะครับโดยจะขายวันที่ 7 ถึง 9 มีนาคมนะครับโดยการจองซื้อขั้นต่ำนะครับเริ่มต้น 100,000 บาทนะครับย้ำนะอยากจะลงทุนหุ้นกู้อนันดาตัวนี้นะครับต้องเริ่มต้นลงทุนด้วยเงิน 100,000 บาทและถ้าเกิดว่าจะซื้อเพิ่มนะครับจะต้องทวีคูณครั้งละแสนครับหมายความว่าเริ่มต้นที่แสนนะครับถ้าจะเพิ่มก็ต้องเป็น 200,000 300,000 400,000 คือทบไปครั้งละแสนนะครับไม่สามารถซื้อแบบ110,000 120,000 150,000 แบบนี้ไม่ได้นะครับต้องทบครั้งละแสนบาทนะครับโดยสำหรับคนที่สนใจนะครับสามารถไปจองซื้อได้นะครับที่ธนาคารกรุงไทยนะครับธนาคารกสิกรไทยธนาคาร CIMB ไทยนะครับบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะครับบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์ปริงนะครับบริษัทหลักทรัพย์ดาโอนะครับบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้านะครับย้ำอีกทีครับว่าวันที่ขายหุ้นกู้ตัวนี้ครับจะเป็นวันที่ 7 ถึง 9 มีนาคมปี 2566 นะครับถ้าเกิดว่าใครฟังแล้วสนใจนะครับก็อย่าลืมไปเตรียมความพร้อมนะครับแล้วก็ไปจองซื้อกันในวันที่ 7 ถึง 9 มีนาคมปี 2566 นี้นะครับเป็นไงกันบ้างครับถ้าเกิดว่าใครฟังแล้วสนใจนะครับพิมพ์คำว่าสนใจมาบอกกันหน่อยนะครับหรือใครฟังจบแล้วมีคำถามสงสัยตรงไหนสามารถพิมพ์คอมเมนต์คำถามมาข้างล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ อยากจะบอกงี้ครับว่าก่อนจะจบกันไปนะครับสิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรจะมองข้ามกันเลยครับเวลาเราเล่าหรือเวลาเราสรุป Product การเงินการลงทุนต่างๆครับนั่นคือเรื่องความเสี่ยงครับแน่นอนครับผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะว่าการลงทุนในหุ้นกู้ไม่ใช่การฝากเงินครับ การลงทุนในหุ้นกู้มีความเสี่ยงครับ ซึ่งความเสี่ยงในการลงทุนหุ้นกู้อนันดาตัวนี้แน่นอนครับ ความเสี่ยงแรกผมว่าทุกคนที่อยู่ในแวดวงการลงทุน น่าจะได้ยินข่าวมาแล้วนะครับว่าเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทอนันดา Development มีข้อพิพาทนะครับสำหรับโครงการดังนะครับย่านอโศกนะครับต้องเรียกว่าเป็นโครงการ flagship เลย ซึ่งข้อพิพาทตรงนั้นนะครับยังไม่จบนะครับยังอยู่ในกระบวนการไกล่เกลี่ยยังอยู่ในกระบวนการสู้คดีความอยู่นะครับซึ่งเรามองว่าใน worst case ถ้าเกิดว่ามันเกิดแบบ accident ว่าทางบริษัทแพ้คดีจริงๆเนี่ยมันจะต้องมีการชดเชยค่าเสียหายครับซึ่งก็อาจจะทำให้บริษัทเสียสภาพคล่องไปได้จำนวนมากเลยนะครับและความเสี่ยงที่2ครับก็คือบริษัทเนี่ยตอนนี้นะครับได้เรตติ้ง Triple B ลบใช่ไหมครับ ซึ่ง Triple B ลบเนี่ยเป็นอันดับที่ล่างที่สุดแล้วนะครับของหุ้นกู้ในกลุ่ม Investment Grade นะครับ ดังนั้นหมายความว่าถ้าสมมุติเราซื้อวันนี้ไปโอเคแหละ มันยังเป็น Investment Grade อยู่นะครับ แต่เราถือไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าในช่วงกลางปีปลายปีมีการจัดอันดับใหม่ครับ แล้วหุ้นกู้ตัวนี้โดนปรับแบบลดเกรดลงมาเหลือเป็น Double B บวกแบบเนี้ยอ้าวเฮ้ยหุ้นกู้ที่เราถือเนี่ยจาก Investment Grade อย่างเงี้ยครับกลายเป็น Speculative Grade เฉยเลยนะครับ ดังนั้นก็เป็น 2 ความเสี่ยงนะที่ผมว่าเราก็จะต้องพิจารณากัน และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ การลงทุนในหุ้นกู้ให้ทุกคนนึกไว้เสมอเลยนะครับว่ามันมีความเสี่ยงเรื่องการอาจจะโดนผิดนัดชำระเงินต้นคืนได้เสมอนะครับ ถึงแม้ว่าในอดีตเขาจะมีการชำระตรงเวลาสม่ำเสมอ แต่ว่าเราก็ต้องคิดเรื่องนี้เผื่อไว้ด้วยนะครับเนาะก็เป็นทั้งหมดนะครับของหุ้นกู้อนันดานะครับครั้งที่ 1 ปี 2566 ที่ผมอยากเอามาสรุปเอามาเล่าให้ทุกคนฟังก่อนไปลงทุนนะครับ หวังมากๆว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่กำลังสนใจจะลงทุนอยู่นะครับ ในยุคที่เขาเรียกว่าการลงทุนต่างๆ มันยากนะครับ หรือสินทรัพย์บางตัวมันมีความผันผวนมากแบบนี้เนี่ยหุ้นกู้ครับเป็นอีกตัวที่จะช่วยแบบ balance พอร์ตการลงทุนของเราให้ความเสี่ยงมันต่ำลงมาได้ครับ เพราะว่า ผลตอบแทนมันเนี่ยค่อนข้างที่จะคงที่และความเสี่ยงเนี่ยก็ค่อนข้างต่ำครับ ถ้าเราไปเทียบกับสินทรัพย์การลงทุนประเภทอื่นๆนะครับเนาะดังนั้นถ้าเกิดว่าใครฟังมาจนถึงช่วงท้ายนี้แล้วชอบคลิปวิดีโอแบบสรุปความรู้แบบเข้าใจง่ายๆ ย่อยง่ายๆแบบนี้นะครับ สามารถพิมพ์คำว่าชอบนะครับ หรือว่ากดไลค์กดแชร์มาบอกกันหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้อีกเรื่อยๆนะครับประชาสัมพันธ์ช่วงท้ายนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะพูดคุยถามตอบกับผมนะครับแบบสดๆแบบ live stream นะครับสามารถมาเจอกันได้ทุกวันพุธนะครับเวลา 2 ทุ่มนะครับมาเจอกันได้ทั้งใน Facebook YouTube TikTok เลยนะครับและตอนนี้นะครับ YouTube Channel ผมเนี่ยเปิด Membership แล้วนะครับ ซึ่งทุกคนสามารถร่วมมาเป็น Member ใน Community กันได้นะครับ โดยจะได้สติ๊กเกอร์น่ารักและได้สัญลักษณ์ Member กันด้วยนะครับเนาะก็ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อหน้าช่องนะครับ สวัสดีครับ